น่าจะ
ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราหาทำเลสร้างบ้าน
ปลอดภัยในระดับหนึ่งมั้งนะ
แล้วก็
ตรงนี้แหละผมเจอทำเลละ
ไปเจอกล่อง นะครับ ที่ผมมองไม่เห็น แล้วก็ขอขอบคุณ
อย่า
100 sub ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ กด Subscribe นะครับ
ตรงนี้น่า
ตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่
เฮ้ย
100 sub แล้ว
โว้ไวมากจะมืดแล้ว
ก็อาจจะเจอผมในลุคใหม่มาดใหม่นะครับ ส่วนสาเหตุ
ต้องรีบทำ
ที่เปลี่ยนช่องก็คือ
หา
ไม่ได้เปลี่ยนช่องนี่เปลี่ยนชื่อช่อง
ที่เข้าที่
ก็เพราะว่ามี คือมันมีคนที่ตั้งชื่อช่องแบบผม หลายช่องอยู่เลย
โอเคตอนนี้ก็เริ่ม
ผมก็เลย
สว่างแล้วนะครับผมก็แอบอยู่ตรงนี้แหละทั้งคืนเลย
เปลี่ยนชื่อช่อง เลย
เห็นไหมครับขวามือมันขึ้นเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ
นะครับ มีแค่นั้นแหละ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืม
โอ้ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ part ต่อๆไปของผมด้วยนะครับ
เฮ้ยไอ้นั่นมันกล่องผม หลงทางมานี่หว่านั่นน่ะ
โอเค
สวย
เราก็ไปดู part
โอ้ย
2ต่อกันเลย
นักรบกวนประจำ
part นี้คือผม
ผมต้องหา
ทำคลิปแบบ คล้ายๆคนที่เขาทำ 100 วันนั่นแหละ
ที่ปีนสูงมันก่อน
โอเค มันจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดู กันเลย
หรือว่าผมปล่อยมันโดนไม้ตายดีวะ ปล่อยมันโดนไม้ตายดีกว่านะ
โอเค เริ่ม part ที่2มาผมก็ อยู่ในที่ที่เดิมนะครับ ต่อจากคืนที่แล้วของ part ที่แล้วใน ซึ่งวันนี้ที่ผมมานี้ผมก็จะไป ลาดตระเวนนะครับ หาอาหารแล้วก็หาถ่านด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมขาดแคลนถ่านมาก แล้วผมก็ออกมาจากบ้านผมก็ได้เจอม้า2ตัวนะครับ ใช่ เจอม้า2ตัวครับ ผมเลยอยากจะหา ที่นั่งม้ามาแล้วก็ อาหารของมันนะครับ ผมอยากได้ม้าสักตัวมาใช้ในการเดินทางนะครับ ผมเลยไปหาของในกระเป๋าดูนะครับ ในกล่องดูว่ามัน มีอะไรที่พอจะคราฟได้หรือว่าให้เป็นอาหารม้าให้เชื่องกับผมได้ก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มี นะครับผม มันไม่มีเลย ซึ่งผมก็เลย เก็บความคิดนั้นไปก่อน แล้วก็ไปตัดไม้นะครับ เพราะว่าผมมี โปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะทำต่อจากบ้านหลังเดิมนะครับ ใช่ ซึ่งอนาคตมันต้องมีประโยชน์แน่ๆ ครับผม แล้วก็ ตัดไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้เยอะมากหรอก ต้น2ต้นแล้วผมก็จะออกไปตามล่า หาแร่หาถ่านนะครับ ใช่ ซึ่งตอนนี้เราก็ตัดไม้ กันยาวๆไปก่อนนะครับ หลังจากที่ตัดไม้เสร็จผมก็มาแปรรูปไม้นะครับ ใช่ มาแปรรูปไม้เพื่อจะทำเป็นที่ขุด นะครับ และที่สาเหตุที่ผมต้อง ไปหาเทียนหาแร่มาเพื่อ ที่ว่าการมอนไม่ให้เกิดใกล้บ้านผม แล้วก็ทำเป็นแสงสว่างด้วยนะครับ จากรูที่เราเคยขุดไปครั้งที่แล้วนะครับ ใช่ คือมันมืดมากๆนะครับ มันมืดมากๆ ซึ่งในอนาคตมันจะเป็นอันตรายต่อตัวผมเองนะครับ และที่เห็นอยู่นี้คือผมกำลังทำซุปนะครับ ใช่ เห็นเขาบอกว่าซุปเนี่ยช่วยเพิ่มหลอดอาหารนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำ แต่ว่าผมมีเห็ด ไม่พอนะครับ คือมันต้องมีเห็ดแดงด้วยนะครับ แต่ผมมีแค่เห็ด เขาเรียกว่าเห็ดอะไรอ่ะ มันเป็นสี สีเทาอะ สีเนื้อ ใช่ มันเป็นสีเนื้อนะครับ ซึ่งผมก็กำลังจะไปหาแร่นั่นแหละ ผมกะว่าผมจะเดินกลับไปทางเดิมนะครับ ไปเดินไปทางที่เราเคยขุดแล้ว ฝนมันตกนะครับ ใช่ ผมจะเดินไปขุดนะครับ ทางนี้เลย
ในที่สุดเราก็ถึงที่ขุด อันเก่าอุ๊ย
และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คือผมลืมเอา pickaxe หรือว่าที่ขุดมานั่นเอง ผมเลยต้อง ดูในของ ตอนแรกดูในของแล้วผมก็เลยต้องรีบวิ่งกลับไปบ้าน
โถ่เอ้ยลืมเอา pickaxe มา
นะครับกลับไปบ้านเพื่อไปเอา pickaxe แล้วก็ที่ขุด
ต้องวนกลับไปเอาอีกละ
ลิ้นอาจจะมันพันหน่อยนะช่วงนี้ แล้วก็ฝนตกด้วยแล้วไม่ใช่ฝนธรรมดานะครับ
โอ้ว้าวฝนตกด้วย
มันคือพายุฟ้าฝนอะพายุคะนอง ซึ่งมันจะทำให้ monster สามารถเกิดในเวลาตอนเช้าได้ แล้วผมก็เจอฟ้าผ่าระหว่างทางด้วยนะครับ ใช่ น่ะ monster เกิดเต็มเลยนะครับ ผมเลยต้องรีบเข้าบ้านก่อน
โอ้นี่มันฝนตกฟ้าคะนองนี่
แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าผมไม่มีผมเลยต้องรีบ craft ที่ขุด
มัน อนุญาต ให้ monster เกิดนะครับ
เป็นเสบียงไว้ก่อน
โอ้ไม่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 
ผมเลยรีบ craft เลย นะครับผม ตอนนี้ก็คือลนมากๆ เพราะว่าซอมบี้มันเกิดตอนเช้าได้ไง เพราะมันมีพายุฝนนะครับ ผมเลยไม่มีทางเลือก ผมเลยต้องลงเข้าไปขุดไอ้รูเดิมที่ผมเคยขุดไว้นะครับ ไปขยายรูนั่นแหละ ใช่ ก็ขุดไปเรื่อยๆแหละครับ คือผมไม่ได้ขุดจะทำอะไรจริงๆนะ ผมจะขุดหาแร่เฉยๆนะครับ หาถ่านนะ เพราะผมต้องการ หาถ่านมากๆนะครับ เพื่อจะทำเป็นเทียน แล้วก็เป็น เชื้อเพลิงให้กับเตาอบ เพื่อเป็นอาหารของผมนะครับ และแน่นอนผมก็อยู่ในนั้นทั้งคืนเลย ขุดอยู่ตรงนั้นทั้งคืนเลยนะครับ ออกมาอีกทีมันก็เช้าแล้วนะครับ ออกมาอีกทีมันก็คือวันถัดไป นะครับผม คือวันถัดไปนั่นเอง เรามาดูฉากสวยๆกันดีกว่า เป็นไงล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ สวยแหละ ใช่ ผมก็เลยวันนี้ผมเลยจะตั้งใจไปหาถ่านตั้งแต่เช้าเลย ใช่ เพราะผมต้องการเทียนนะครับ เพราะซอมบี้เกิด หลังจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่มันฝนตกกระทันหัน ผมเลยต้อง ลงไปขุดเหมือง นะครับ ขุดเหมือง ใช่ ไม่ใช่เหมืองสิมันเรียกว่าอะไรดี มันเรียกว่ารูนิรภัยก็ได้นะ แล้วก็เป็นที่หาแร่ด้วยตอนนี้ผมก็กำลังจะ หา ถ้ำนะครับ หาถ้ำที่มีแร่หาถ้ำนั่นแหละ ผมก็เลยเดินหาไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ก็เดินหาเรื่อยๆเลย ผมไปเจอรูรูหนึ่งผมนึกตอนแรกผมนึกว่ารูถ้ำนะครับที่ไหนมันเป็นรูน้ำนะครับผม
โถยนึกว่าถ้ำ โถแอ่งน้ำนี่เอง
หลังจากนั้นไม่นานผมก็เจอถ้ำนะครับ ใช่แล้วมันมีแร่อยู่ด้วยนะครับในถ้ำนั้น
เจอแล้ว
ผมเลย จะลงไปขุดดูนะครับเผื่อเจอถ่าน
เจอแล้วโอ้สุดยอดไปเลย
สิ่งที่ผมต้องการ แล้วผมก็เจอแร่อันนี้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ
ก็ขุดก่อนละกัน
แล้วเผอิญว่าผมไม่ได้พกเทียนมาด้วย ซึ่งขณะนั้นมันมืดแล้วก็อันตรายมากๆผมเลยยังไม่ลงไปนะครับผมจะกลับไปเอาเทียนมาก่อน และแน่นอนนะครับว่าผมหลงแน่นอน ลองดูได้เลยครับว่าผมจะกลับมาถ้ำเดิมได้หรือเปล่า แล้วระหว่างทางผมก็เจอแกะผมก็เลยสังหารมัน
เจอแกะเจอแกะ
ทั้งสองตัวเลย
ไปทำเตียงนะ
แน่นอนครับว่าสีมันไม่เหมือนกันมันเอามาคราฟเป็นเตียง
แต่ สีขนแกะมันไม่เหมือนกันน่ะ
ไม่ได้อยู่แล้ว ผมเลยมีความคิดที่ว่าผมจะ
ทำได้หรอ
ไปขุด ดอกไม้สีเหลืองที่ผมเห็นตามทาง นะครับ หลังจากที่ผมไปเอาเทียนมาผมก็ได้เดินมาไล่เก็บดอกไม้แต่ละดอกนะครับ แล้วก็จะกลับไปที่ถ้ำเดิมแน่นอนนะครับว่าผมหลงแน่นอน ผมไปเจออีกถ้ำหนึ่ง ใช่ผมไปเจออีกถ้ำหนึ่งนะครับ เป็นไง อีกถ้ำหนึ่งจริงไหมและถ้ำนี้คือมีฐานด้วยนะครับผมเลย เปลี่ยนถ้ำมาถ้ำนี้แทนนะครับ ก็เลยต่อดินพยายามลงไปอย่างระมัดระวัง เพื่อจะไปขุดฐานนะครับ <laughs> มันก็มีเสียวอยู่นิดหนึ่งนะครับ เสียวตกลงไปข้างล่างเพราะมันเป็นถ้ำดิ่งนะครับ มันไม่ใช่ทางแนวนอนอย่างที่เราเจอตอนแรกนะครับ คือตอนนี้คือความแบบอยากได้ฐานในตัวผม เยอะมากผมก็เลย ต้องจำใจต่อดินอย่างระมัดระวังเพื่อจะไปขุดฐาน แล้วผมก็ขุดมาได้เยอะพอสมควรเลยล่ะ และที่ขุดผมก็ได้พังพอดีดีนะที่ผมได้เตรียมที่ขุด อันใหม่เอาไว้ ผมเลยได้ขุดอย่าง สบาย นะครับขุดกลับไปที่บ้านนั่นแหละ เพื่อจะไปคราฟ เป็นเทียนนะครับผม ก่อนที่ผมจะกลับนะครับผมก็ได้ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าถ้ำนี้ผมจะมาสำรวจต่อในวันถัดไปนะครับผมเลยได้ใช้ดินแล้วก็หิน ในการต่อเป็นแท่นเพื่อทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ แล้วผมก็ได้เดินกลับ บ้านอย่างปลอดภัยนะครับ กลับบ้านไปผมก็เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ คือมันมี monster เกิดในบ้านของผม ใช่ครับ มันคือ monster ที่ผม บอกไว้คราวแรกว่ามันมาจากรูที่ผมขุดเอาไว้แล้วไม่มีเทียนปักนะครับ มันมืดทำให้ monster เกิดได้นะครับ ใช่ แล้วมันไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวนะครับ มีหลายตัวเลย มีทั้งซอมบี้แล้วก็ศัตรูตัวฉกาจของผมด้วยนะครับ อยากรู้ใช่ไหมว่าตัวอะไร ไปดูกันเลย ใช่ครับ มันคือ skeleton นั่นเอง ซึ่งมันก็มาจากรูข้างล่างที่ผมเคยขุดเอาไว้นะครับ มันเล่นซะผมเกือบตายกันเลยทีเดียว และแน่นอนนะครับ ผมเล่นในโหมด hardcore ถ้าผมตาย ผมจะตายได้เพียงแค่ครั้งเดียว และโลกของผมก็จะถูกลบด้วยเช่นกัน ซึ่งผมจะตายด้วยความรนผมเลยต้องปิดรูเอาไว้ และในเมื่อที่ผมไม่มีถ่าน ผมไม่มีอาหาร <laughs> ดูความรนของผม เอาถ่านไปไว้ในช่องที่เอาไว้เผาอาหารนะครับ ใช่ ผมรนมากตอนนั้น ผมกลัวตาย ผมเลยต้องรีบเผาอาหาร เพราะหลอดอาหารของผมก็ใกล้จะหมดเหมือนกันนะครับ ผม <laughs> ได้อาหารผมเลยต้องรีบกินทันทีเลยนะครับ ดูความรนของผมสิครับ หลังจากที่กินไปก็พอโล่งใจขึ้นมาบ้างนะครับ ใช่ พอโล่งใจขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่ทันไรมันก็ต้องมืด มันมืดอีกแล้วครับ ไม่ทันไร มันมืดอีกแล้วนะครับ มืดจริงๆครับ ตะวันตกดินแล้วครับ ใช่ และแน่นอน ผมยังไม่มีเตียง ผมเลยต้องลงไปขุดเหมืองที่เดิมต่อ แต่เพราะว่าผมไม่มีเทียน ผมเลยต้องลงไปแบบกล้าๆกลัวๆ ผมเลยต้องกินอาหารรีเจนเลือดให้เต็มทุกอย่างเลย เตรียมพร้อมทุกอย่าง แล้วผมก็ถึงจะลงไปนะครับผม เห็นไหม ผมเลยต้องเตรียมหมูเตรียมอะไรเผาไว้ แล้วก็แบ่งถ่านจากเตาอบมาค้าเป็นเทียน เพื่อจะลงไปขุดเหมืองข้างล่างนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ผมลงไปอย่างกล้าๆกลัวๆนะครับ เพราะว่าผมกลัวที่จะมี monster อย่างเช่น creeper เกิดในนี้ ซึ่งมันจะเป็นอันตรายกับผมมากๆ ซึ่งผมลงไปแล้วผมเห็นว่ามันไม่มีอะไร ผมจึงได้รีบมาปักท็อตเอาไว้ แล้วก็ดำเนินการขุดเหมืองต่อไป และมันคงจะเป็นดวงของผมแหละที่ผมขุดมาหลายวัน ผมก็ได้เจอถ่านในรูที่ผมขุดสักที ผมดีใจมากๆเลยตอนนั้น
เจอถ่านสักที เฮ้ย
ซึ่งผมออกมามันก็ยังไม่เช้านะครับ มันก็ยังเป็นตอนกลางคืน แถมฝนตกด้วยนะครับ ใช่ ผมไม่รู้ว่าโลกนี้มันเป็นอะไรนะ ฝนตกโคตรบ่อย เห็นไหมครับว่า มันมีเสียงฝนอยู่ด้วย ฝนตก นะครับ ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆ ผมเลยต้องย้อน ไปนั่งที่มุมเดิมของผม เพื่อรอจนกว่ามันจะ เช้าแล้วเปลี่ยนเป็นวันที่ 6 นะครับ 6 หรือ 5 5 เป็นวันที่ 5 นะครับ ใช่ เช้าของอีกวันผมก็ได้เดินออกมาสำรวจบ้านของผม ว่ามี monster เกิดใกล้ๆบ้านผมหรือเปล่า และผมก็เจอศัตรูตัวฉกาจของผม นั่นก็คือ skeleton ครั้งแรกคราวนี้ผมได้ craft ดาบหินมาแล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยกลัวมันสักเท่าไหร่ เพราะมันก็กำลังจะเช้าด้วย ผมก็เลยได้ fight กับมันนะครับ ซึ่งมันก็ทำผมเจ็บเอาเรื่องอยู่ แต่ผมก็ฆ่ามันได้ แบบสบายๆเลย และวันนี้ผมก็มีความตั้งใจที่จะหาแกะ นะครับ หาแกะเพื่อทำเตียง แล้วก็หาอาหารไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นดวงของผมหรือเปล่าไม่รู้ มันได้เจอหมูหนึ่งตัว ผมก็เลยรีบพุ่งเข้าไปฆ่ามัน สังหารมันอย่างเลือดเย็น แล้วมันก็คงจะเป็นโชคชะตาที่ฟ้าส่งมาให้ผมนะครับ ผมเดินออกมาไม่ทันไรผมก็ได้เจอแกะ
เฮ้ย เจอแกะแล้ว
ใช่ครับผมเจอแกะ แล้วก็เจออีกตัวหนึ่งสปอนต่อหน้าผมเลยนะครับ
อุ้ยเกิดข้างๆกันเลย
นั่นไง ผมก็รีบพุ่งเข้าไปฆ่ามัน เพื่อจะคราฟเป็นเตียง และจำดอกไม้ที่ผมเคยเก็บมาได้ไหมครับ ผมได้ไปคราฟมันเป็นสีเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลย เตรียมตัวที่จะไปคราฟเป็นเตียง ระหว่างนี้ผมก็เลย ไล่ฆ่า สัตว์ต่างๆที่ทำเป็นอาหารได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่บ้านเพื่อจะคราฟเป็นเตียง เพราะผมกลัวที่ผมจะตายนะครับ พอฆ่าเสร็จผมก็รีบวิ่งกลับบ้านไปในทันที เพื่อจะคราฟเป็นเตียงนอน ใช่ครับ พอผมมาถึงที่บ้านแล้วผมก็เตรียมตัวที่จะคราฟเตียง ซึ่งผมจะทำเตียงสีเหลืองนะครับจำได้ไหม ตอนแรกเพราะว่ามันมีสีแกะที่ไม่เหมือนกัน แต่คราวนี้มันมีสีขาวเหมือนกัน ผมก็เลย ไหนๆก็คราฟมาแล้วก็เลยทำเป็นสีเหลืองเลยแล้วกัน แน่นอนครับผมก็ได้ทำเตียงสีเหลือง แล้วผมก็หาที่วาง นั่นก็คือผมจะไปวางไว้ชั้นใต้ดินนะครับ
ในที่สุดก็ได้เตียง
<laughs> ที่หมุนหน้าจอก็คือดีใจที่ได้เตียงแล้วนะครับ
ผมจะวางเตียงไว้ข้างล่างก็แล้วกันนะ
ผมหาที่วางบนนี้ไม่ได้เพราะมันไม่ค่อยปลอดภัย
นี่ผมจะวางไว้ตรงนี้เลย ในที่สุดผมก็มีเตียง
และผมก็ได้ออกจากบ้านมาเพื่อจะเตรียมไปหาอาหารแล้วก็เอาทอสที่เหลือมาปักไว้รอบบ้าน เพื่อการไม่ให้ monster เกิดใกล้ๆบ้านของผมนะครับ เพราะว่าผมกลัวที่มันจะเกิดเป็น creeper หรือว่า สัตว์อื่นๆที่ ไม่ปลอดภัยที่มันอันตรายนั่นแหละครับ ใช่ ผมก็เลยปักไว้รอบบ้านเลย แล้วก็ ปักท็อตไว้ในบ้านเพิ่มอีก1อันนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะ เก็บอาหารนะครับ แล้วก็ ผมได้เปลี่ยนความคิดกระทันหันนะครับ ผมจะเอาหินที่ผมได้ไปทำเป็น ต่อเติมนะครับ ไม่ใช่ทำเป็นสิ ต่อเติมชั้นบนของบ้านของผมนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัย อีกระดับหนึ่งนะครับ ผมจะเอาหินที่ผมได้ มาต่อเป็น รอบๆขอบก่อนนะครับ อันดับแรก ใช่ ต่อเป็นรอบๆเลย อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะรู้เองว่าผมจะทำอะไรนะครับผม ตอนนี้ก็ต่อใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ และผมก็ต้องการรั้วหินนะครับ ผมจึงรีบเข้าไปคราฟ เพราะผมกลัวมันจะมืดซะก่อน ซึ่งผมจะกลัวทำไม ผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ด้วยความฟุกของผมที่ผมคราฟมามั่วๆ18 อันนะครับ แล้วมันเผอิญที่ว่า ผมคราฟมา 18 อัน 2 ชุดนะครับ ชุดแรกผมวางเสร็จผมก็ลงไปคราฟมาใหม่ แล้วผมก็ขึ้นมาวางอีกรอบหนึ่ง แล้วมันก็ได้พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ลองดูสิครับ เป็นไง พอดีเป๊ะไหม พอดีเป๊ะจริงๆ ผมบอกแล้ว และผมก็มีความคิดที่ว่าผมจะต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อเป็นชั้นแบบ สูงๆไว้มองรอบๆบ้านนะครับ ใช่ แล้วมันแน่นอนว่ามันต้องสูงแล้วก็ต้องใช้บันไดค่อนข้างเยอะนะครับ คิดได้อย่างนั้นผมเลยรีบลงไปคราฟ สติ๊กเพื่อจะทำเป็นบันได ใช่ครับ ทำเป็นบันไดเพื่อจะต่อเติมขึ้นไป แน่นอนครับ ผมก็ฟุกอีกแล้ว คราฟแค่2ชุด แล้วผมก็ได้พอดีเผลอๆ ทำเกินมา1อันนะครับ ทำไอ้บันไดอะ เวลาวางอะ ทำ2ชุดนะครับ แต่ว่าเวลาวาง มันเหลือ1อันนะครับ ไม่เชื่อก็ลองดูสิ <laughs> จริงๆมันก็ไม่2ชุดหรอกแค่ขาเพิ่มมาอีก 2-3 อันแค่นั้นเลยครับ <laughs> ซึ่งกว่าผมจะทำทุกอย่างเสร็จมันก็มืดแล้ว แล้วแถมฝนตกด้วย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ คือมันโลกนี้ฝนมันตกโคตรบ่อยนะครับ แล้วคือมันไม่ได้ตกธรรมดานะครับ คือมัน ตกแบบฟ้าคะนองอะครับ ใช่ เมื่อผมรู้อย่างนั้นผมก็รีบลงไปนอน แล้วก็ตื่นขึ้นมา ของเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ พอผมออกมาข้างนอกผมก็เจอซอมบี้มาต้อนรับผมถึงที่เลยนะครับ ใช่ แล้วก็ part นี้ก็คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะผมไม่ไหว คือแบบผมอยากจะอัดแบบทีเดียว 30-40 วันเลยนะ แต่ว่าเครื่องผมไม่ไหวนะครับ พื้นที่ไม่พอ ถ้าเกิดว่าใครแบบยังไง คือใจดีเป็นเสี่ยหน่อยก็ โดมาให้ผมก็ได้นะครับ ผมจะได้มีตังค์ไปซื้อคอมมา cast ให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็เจอกัน part หน้า สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้แหละ โอเค ไปเจอกัน part หน้านะ